ว่าสิบ่หายนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคน ขอโทษด้วยค่ะ เน็ตบ่ดีค่ะ มื้อนี้ฝนตกปรอยๆ ก็สิมาเล่าฝันจ้า ฝันเมื่อคืนนะคะ มื้อนี้ก็ขอให้หมาน ขอให้เฮงๆ นะคะ เลขฝันมื้อนี้เนาะ ฝันเมื่อคืนน่ะ บอกฝันก่อน ฝันว่าเห็นหมู่เก่าค่ะ แล้วเหมือนว่าหมู่เก่าสมัยเรียนนำกันนะคะ เราก็เหมือนไปเขียน ไปเฮ็ดการบ้านนำหมู่นะคะ ไปเฮ็ดการบ้านนำหมู่ แล้วก็เขียน แล้วก็เว้าเรื่อง เหมือนเป็นคิดเลขอีหยังนี่จ้ะ เป็น ข้อยก็เว้าว่า 356 ว่าซั่น พากันเว้าเรื่องเลขนี่ล่ะจ้ะ ทีนี้ก็สิมาตีเลขฝันหมู่เก่า เลขฝันนำโชคมื้อนี้ เลขฝันนำโชคมื้อนี้นะคะ ปากกา ปากกาบ่ติด ปากกาบ่ติด เอาปากกาก่อน เลขฝันนำโชคมื้อนี้ ค่ะ เลขฝันนำโชคมื้อนี้ก็สิมี 36 สองตัวมี 36 35 56 46 49 เลขสามตัวก็สิมี 356 364 236 ค่ะ น่าสนใจก็คือ 36 กับ 56 แล้วก็เลขเก่าเมื่อวานก็สิเป็น 4664 จ้ะ ค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้ทุกคนที่ติดตามที่รับชมนะคะ ที่สิเอาเลขฝันนำก็ขอให้โชคๆ หมานๆ นะคะ มื้อนี้ขอให้เฮงๆ ร่ำๆ รวยๆ นะคะ ทุกคน 36 35 56 46 49 356 364 236 ค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนรวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ ทางนี้ก็มื้อนี้ก็ฝนตกปรอยๆ จ้ะ ก็ขอให้โชคให้หมาน มื้อนี้ก็ขอลงไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ มาไม่ทันหรือว่าไม่ได้มาดูก็ฝากดูย้อนหลังให้ด้วยค่ะ ถ้าเกิดมักก็ตามนะคะ บ่มักก็ผ่านนะคะเนาะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ